สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูหนังเรื่องโรงงานผีดุจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวความรู้สึกหลังดูให้ฟังนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนะคะ ก็คือเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะทุกคนตัวละครเด่นๆที่เราดูนะคะ ก็คือเดี๋ยวขอเรียกเป็นพระเอกนางเอกแล้วก็กลุ่มแก๊งของมันจะมีฝั่งพระเอกกับนางเอกนะคะ ก็คือตัวของอ่าพระเอกอะชื่อว่าแป๊บนึงนะคืองี้ทุกคนตัวของพระเอกอะชื่อว่าฟาดินนะคะ แล้วก็ตัวของนางเอกจะชื่อว่าอันด้านะคะ แล้วก็มันจะมีกลุ่มเพื่อนพระเอกอีกประมาณ สองถึงสาม คนเนาะแล้วก็ตัวตัวละครเด่นๆอ่ะมันจะมีเพื่อนเพื่อนพระเอกอีกสองคนที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เหมือนเป็นตัวถ้าเรียกง่ายๆก็คือเหมือนเป็นตัวโจ๊กของเรื่องมันก็คือชื่อว่าแฟรงกี้แล้วก็อ่าดาวีเออชื่อว่าแฟรงกี้กับดาวีชื่อเขาจะค่อนข้างเรียกยากนิดนึงเพราะว่าอ่ามันเป็นแบบชื่อมันจะมีความแขกๆหน่อยเนาะแล้วก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะก็แล้วก็ตัวของฝั่งเพื่อนนางเอกอ่ะเขาจะมีชื่ออ่านานานิงอ่ามันจะมีชื่อนานิงแล้วก็จะมีอีกสองตัวจำชื่อไม่ได้เพราะว่า <laughs> ชื่อเรียกยากแล้วก็บทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะก็มันจะมีมันจะมีที่เป็นแฟนของเพื่อนนางเอกอ่ะเออมันจะชื่อมันจะเป็นแบบตอนแรกอ่ะเราอ่ะสงสัยมาสักพักแล้วว่าอ่าตัวละครที่เป็นเพื่อนของนางเอกอ่ะกับแฟนของที่เป็นเพื่อนนางเอกอีกคนนึงอ่ะเออเราเราสงสัยว่าเหมือนจะต้องไปทำความผิดอะไรมาแน่ๆเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเหมือนสถานการณ์อ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นเว้ยเราก็เลยคิดว่าอ่าคืออย่างนี้เอาเข้าใจง่ายๆก็คือโรงงานแห่งเนี้ยมันเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับน้ำตาลเขาก็จะมีอ่าลานอ้อยมีอะไรเงี้ยเออให้ให้เขาก็จะคือเหมือนจะแบ่งแยกหน้าที่ว่าผู้หญิงอะต้องทำอ่าฝ่ายที่แบบพวกเอกสารพวกอะไรเงี้ยคืองานไม่หนักแล้วก็ฝั่งผู้ชายอะก็จะทำงานเกี่ยวกับแบบว่าพวกตัดอ้อยตัดหญ้าอะไรเงี้ยเออมันก็คือจะแยกกันแล้วก็อ่าตัวของพระเอกอะมีเซนส์สามารถรู้เขาเรียกอะไรอะสามารถแบบว่าเหมือนเหมือนนอนพระเอกอะมาครั้งแรกพระเอกนอนฝันแล้วก็รู้ได้ว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็ตัวของนางเอกอะเขาจะมีความอยากรู้อยากเห็นเออเขาก็จะได้แบบว่าตัวพระเอกกับนางเอกก็คือจะเป็นตัวเดินเรื่องแล้วก็มันจะมีคนที่เป็นป้ากับเป็นลุงอะป้าป้ากับลุงเขาจะเป็นคนที่เหมือนอ่ามีวิชาอาคมเหมือนสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็จะมีอ่าหัวหน้าอีกคนนึงหัวหน้าที่เป็นเหมือนคนคอยดูแลทุกอย่างแล้วก็ ตัวละครที่ชอบที่สุดอะก็คือพระเอกกับนางเอกเพราะว่าพระเอกกับนางเอกอะเหมือนเป็นตัวดำเนินเรื่องที่ แบบสนุกแล้วก็หนังเขาอะจะมี jump scare เกือบทั้งเรื่องเราอะดูก็คือเหมือนเหมือนเขาจะหลอกแบบว่าโบ๊ะบ๊ะคือจังหวะตกใจอะไรเงี้ยเออเขาจะมาแบบมาไวแล้วก็ เออเขาดีไซน์เหมือนเราไม่แน่ใจว่าเป็นยินหรือเป็นปีศาจหรือเป็นอะไรนะที่ในหนังอะเออแต่เขาเขาเรียกว่ายินแล้วมันก็จะมีไอ อะไรนะอ่า อะไร ลาตูหรืออะไรสักอย่างที่เหมือนเหมือนจะเป็นทางฝั่งปีศาจเออที่ที่แบบว่าอดีตอะคือเหมือนมันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงที่เหมือนกระทำความผิดแล้วก็ต้องบูชาไอ้ผู้ชายกับผู้หญิงคู่เนี้ยเออเพื่อเพื่อแบบว่าเหมือนเหมือนบูชา ให้กับไอ้ วิญญาณคนเนี้ยเออวิญญาณตนเนี้ยบูชาด้วยด้วยร่างกายของคนแต่ทีนี้เหมือนพอ การเวลาผ่านไปก็เหมือนได้ อ่าไม่ไม่ได้แบบบูชาคนแล้วอะเป็นบูชาแบบว่าสัตว์แทนแล้วทีนี้เหมือนมันมี มีสองคนที่ได้ไปกระทำความผิดอะเออแล้วก็เหมือนถ้าสมมุติคุณมีความโลภคุณก็จะสามารถอ่ามองเห็น ทองหรือพวกทรัพย์สมบัติของที่เขาแบบว่าเอาวางไว้อะเออมันเป็นของเหล่าดวงวิญญาณแล้วก็ ไอ้คนที่ทำความผิดอะคนที่ทำบาปอะมันก็จะเห็นมันก็จะมีความโลภแล้วก็อยากได้เป็นของตัวเองเออแล้วเรื่องก็คือ อ่าอีสองคนเนี้ยอีผู้หญิงกับผู้ชายอะไปขโมยทองเว้ยแล้วเหมือนไปทำความผิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นอะมันก็เลยทำให้ดวงวิญญาณอะแค้นแล้วก็เกิดเรื่องเออนั่นแหละแล้วก็ มันจะมีแบบเขาเรียกอะไรอะแบบภาพชวนแหวะไม่ไม่เยอะมากแต่ก็เขาดีไซน์การ ตุยออกมาได้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ตัวของปีศาจอะค่อนข้าง หลอนแล้วก็น่ากลัวแล้วก็แบบว่ามันโผล่มาทีไรก็คือน่ากลัวแล้วก็มันจะมี end credit อีกนิดนึงแล้วว่าเหมือนไม่แน่ใจว่าจะมีภาคต่อไหมแต่มันตัวละครที่สำคัญอะเออเหมือนแบบได้เจอกับ ปีศาจอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็อ่าเราอะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือคนที่ทำความ คือตัวป้าบอกไว้ว่าคนที่ทำความดีก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนใช่ไหมคือนางเอกอะในเรื่องอะนางเอกอะเดินผ่านเพื่อที่จะไปทำงานแล้วก็เจอเหมือนลูกนกตัวหนึ่งตกลงมาจากรังแล้วนางเอกอะก็ช่วยลูกนกให้กลับไปเออแล้วตัวป้าก็เดินมาเห็นตัวป้าก็เลยพูดว่าคนที่ทำความดีอะก็จะได้รับความดีตอบแทนเออแต่ถ้าใครที่มันทำความชั่วทำสิ่งชั่วร้ายก็จะได้รับผลร้ายตอบแทนอะไรเงี้ยเออ มันก็สื่อให้เห็นว่าถ้าเราอยาก มีชีวิตดีเราก็ต้องทำดีถ้าเราทำสิ่งไม่ดีอะ ผลกรรมที่เราทำไว้มันก็จะส่งผลย้อนกลับมาให้เราเราก็ต้องยอมรับผลกรรมนั้นนะที่เราได้กระทำไว้อะเออก็คืออารมณ์แบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหนังเขาก็สอนค่อนข้างดีอยู่นะแล้วก็ มันมันอินเพราะว่ามัน impact เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่ามันสร้างมาจากเรื่องจริงคือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงอ่ะเออแล้วหนังอินโดนีเซียทุกเรื่องอ่ะส่วนใหญ่ที่เราดูอ่ะคือมันหลอนสมจริงแล้วมันก็น่ากลัวมากอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ยชอบเรื่องโรงงานผีดุนะคะทุกคนเราให้สิบเต็มสิบนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูต้องมาดูนะคะทุกคนเพราะว่าหนังเขาอ่า jump scare ค่อนข้างเยอะแต่ก็แบบว่ามันเป็นหนังผีส่วนใหญ่ก็ jump scare แหละแต่คือชอบเป็นคนตกใจแต่ว่าชอบหนังผี jump scare แล้วก็เนื้อเรื่องดีการดำเนินเนื้อเรื่องดีนักแสดงเล่นเก่งคือทุกอย่างแบบ perfect มากนะคะทุกคนอย่าลืมมาดูกันนะคะสนุกมากทุกคนหลอนด้วยบ๊ายบาย